โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Legends นะฮะ ก็วันนี้นะครับ เป็นวันที่กิจกรรม 2 ปีนะครับ เข้ามาแล้วครับสำหรับในเกมนี้นะครับ ก็ถือว่า 2 ปีนะสำหรับเกม Legends นะครับ ก็ถือว่าเป็นเวลาที่รวดเร็วนะผมว่า ก็อย่างที่รู้กันครับว่าตัวเฉลิมฉลอง ปีที่2น่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ก็คือเวจิโต้บูนั่นเองนะ ปีที่แล้วเวจิโต้บูเอ้ยเวจิโต้ซูเปอร์ไซย่ามา ปีนี้แม่งเวจิโต้บูมา เวจิโต้ซูเปอร์ไซย่ากูยังไม่ได้เลยนี่แม่งเวจิโต้บูจะได้ไหมเนี่ย <laughs> นะฮะ แล้วเพชรผมมีน้อยมากตอนนี้นะครับ ผมไม่ได้ฟาร์มเลยนะ ยอมรับเลยว่าไม่ได้ฟาร์มเลยตั้งแต่แบบ เดือนที่ผ่านมานี่คือแทบไม่ได้เล่น Legend เลย แค่เข้ามาเล่นแบบเฉยๆอะผมแทบไม่ได้จริงจังกับ Legend เลยนะช่วงที่ผ่านมานะก็ ผมคงหวังอะไรได้ไม่มากนะ ถ้าดวงดีก็ได้แค่นั้นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงกิจกรรมต่างๆกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะครับสำหรับกิจกรรมใหญ่อันนี้นะฮะเพราะว่าถ้าไม่พูดก็คงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ มันเป็นกิจกรรมใหญ่ของเกมนี้เลยนะครับอันนี้ ก็โอเคนะครับ เริ่มจากกาชาก่อนละกันนะสำหรับกาชานะครับ มันจะมีกาชาใหม่มาเยอะเลยนะอันนี้ จะมีกาชา นี่อันนี้เป็น Legend นะครับ Anniversary Celebration นะครับ ก็คือ 2 ปีแหละนะ เวลาเปิดปุ๊บจะได้เป็น การันตี SP 1 ตัวนะครับ ซึ่งในตู้เนี่ย ผมว่ามันเหมาะผู้เล่นใหม่มากนะ ผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าเพิ่งสมัคร ID มาหรือยังไงอย่างเงี้ย เปิดตัวนี้ได้นะครับ ไม่เสียหายนะครับ คือมันการันตีได้ sparking ไง แล้วมันได้แต่ละตัวละครมันก็เก่งใช่ไหมล่ะ ถ้าใครดวงดีหน่อยอาจจะได้ตัวละครเก่งๆเลยครับ อย่างเช่นพวกโก4เบ4หรือโกก็อตเบก็อตหรือโกจิต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือ แนะนำว่าไปเปิดตู้ใหม่อะดีสุด <laughs> ว่าตู้ใหม่มันแบบว่าตัวละครโหดอะตัวละครใหม่ที่แบบโหดๆมันมีเยอะหมดเลยนะครับ มี LF ด้วยนะ ก็เปิดตู้ใหม่ก็ดีนะครับ แต่ใครผู้เล่นใหม่แบบว่าไม่ได้อะไรมากก็ตู้นี้ก็ได้นะ แต่ว่า แล้วแต่คนคิดแล้วกันนะฮะ ก็มีตู้ใหม่นะครับ2ตู้3ตู้นะอันนี้ เริ่มจากตู้เบจิโต้ก่อน มันก็เบจิโต้หมดนี่หว่ามันใส่ทุกตู้เลยเบจิโต้ <laughs> นะ ตู้พวกทั้งก่อนแล้วกันนะครับ มันจะแบ่งเป็นตู้อนาคตกับตู้ของภาค GT นะครับ ก็คือพวกทั้งกับซามัสแล้วก็โกซีฟูพาวเวอร์กับโอเมก้าเชลลอนนะครับ ก็ ถามว่าตู้ไหนน่าเปิดกว่ากันนะฮะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มันก็น่าเปิดทั้งคู่อะนะฮะ แต่ถ้าจะให้ดีก็คือเลือกเปิดตัวละครที่คุณชอบแล้วกัน ระหว่างซามัส ไอพวกซามัสกับไอพวกโอเมก้าเชลลอนเนี่ยว่าคุณชอบอันไหนมากกว่ากัน ผมส่วนตัวนะผมชอบภาค GT ที่เป็นโกคูไซยา4 Full Power ผมก็เลยจะเปิด Full Power นะครับ ถามว่าทั้งอะไรเงี้ยผมชอบไหมผมก็ชอบนะ แต่ผมไม่ว้าวเท่าไหร่ ผมว้าวพวกโก4 Power มากกว่าผมชอบไงนะฮะ แล้วตู้มันเนี่ย ตู้มันนะครับมันมี LF ถึง2ตัวนะทั้ง2ตู้เลยก็คือจะเป็น LF 2ตัวนะครับสำหรับตู้นี้นะครับจะเป็น LF ของเบจิโต้แล้วก็โกคู LF นะครับซึ่งผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะ LF 2ตัวเนี้ย ซึ่งถ้าผมจะเปิดก็เป็นอะไรที่คุ้มใช่ไหมล่ะดังนั้นเนี่ยความคุ้มก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะคุณเลือกจะเปิดนะครับถ้าคุณคิดว่าตู้ไหนคุ้มสำหรับคุณเนี่ยคุณก็เปิดเลยก็ได้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยผมยังไม่มีเลย2ตัวเนี้ยนะครับ เนี่ยระหว่างเนี่ยด้านบนเนี่ย1 2 3 4 5เนี่ยภายใน5ตัวเนี้ยจะได้ตัวอะไรมาก็ได้นะมันก็จะคุ้มหมดเลย นะฮะ แต่กับการถ้าเป็นตู้นี้นะครับผมมี LF โกฮังแล้วไง ถ้าผมได้ LF โกฮังมาซ้ำก็จะแบบ มันก็จะไม่คุ้มใช่ไหมล่ะ <laughs> นะนั่นแหละก็ไม่รู้เหมือนกันจริงๆผมก็จะเปิดตู้โกคู4แหละนะฮะ ก็จริงๆมันก็ตู้มันก็เก่งทั้งคู่นะอันนี้แล้วแต่คนละกันนะครับเปิดแม่งให้หมดทุกตู้ถ้าเพชรใครพอนะเพราะว่ามันก็เป็นโปรโมชั่นใช่ไหมล่ะสเต็ป นะฮะก็ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวเขาก็มีแจกเพชรมาเรื่อยๆนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเพชรนะพยายามเก็บไปแล้วกันนะเหมือนพวกเกมโดคังอื่นๆนั่นแหละนะเพชรก็เดี๋ยวค่อยมาเองเพชรอะ <laughs> นะไม่ต้องไปห่วงขอแค่ขยันฟาร์มก็พอนะครับ ก็อย่างที่ว่าไปนะแล้วก็จะมีตู้นี้ด้วย เป็นตู้เปิดฟรีนะครับตามวันนะฮะก็คือจะเปิดฟรีทุกวันเลยคล้ายๆกับช่วง1ปีอะไรที่มันเปิดให้มัน มีตู้ให้มันเปิดฟรีทุกวันนะครับ10 multi ก็จัดไป นะสำหรับตู้นี้นะครับตัวละครโหดๆก็มีนะถ้าใครดวงถึงนี่คือแบบจะได้ตัวละครโหดแบบฟรีๆเลยนะซึ่งแบบเป็นอะไรที่ดีมากนี้ นะครับแล้ว rate ก็ธรรมดาไม่ใช่ว่า rate เขาจะโกงนะครับ rate ก็ธรรมดานะแบบเหมือน rate ตู้ธรรมดาเลย ดังนั้นเนี่ยคุณมีโอกาสได้ Sparking เก่งๆมากอันนี้นะครับภายในตู้นี้นะ โอเคสัญญาณมาแล้วจะได้ Sparking มาดูกันจะได้ไหมได้นะฮะ Sparking โอเคจัดไป multi ฟรี multi แรกนะครับ จริงๆเขาจะแจกตั๋วมาตาม login ด้วยนะซึ่งผมก็เปิดไปแล้วแหละได้ Sparking ตัวใหม่มาด้วยเป็นเบจิต้าโอ้โหระยะ3ด้วยนะ แอนิเมชันหรูหราแบบนี้มันยังไงกันแน่เนี่ยฮะ ตัวอะไรกันนี่1นะครับ ผมอยากได้โกคูก็อตไอตัวสีม่วงมาก <laughs> นะ แต่คือก็คงหวังสูงนะ rate ก็น้อยใช่ไหมล่ะโกคูก็อตอะในตู้นี้ ชึบเป็น โกคูตัวภาค movie นะก็ใช้ได้นะได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แย่นะครับผมยังปลดดาวไม่ครบเลยอันนี้ยังไม่ถึง6ดาวเลย เฮ้ย โกฮังมึงมาพร้อมกันเลยนะครอบครัว <laughs> โกฮังตอนนี้นี่หลายดาวนะดาวแดงก็ด้วยเนี่ยไม่เป็นไรนะถือว่าคุ้มนะมันตีฟรีอย่าไปคิดมากนะครับได้มา Sparking สักตัวหนึ่งก็ถือว่าดีแล้ว อย่างน้อยก็ถือว่าได้ Sparking แล้วกัน2ตัวนะครับดีมากอันนี้โอเค ก็โอเคคราวนี้ไปดูอีเวนต์ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปิดกาชานะผมมีงบอยู่ 2,000 กว่าเม็ด <laughs> งบโคตรน้อยเลยยังจะมีหน้ามาทำคลิปเปิดอีก นะ โอเคสำหรับอีเวนต์นะฮะ จะเป็นพวกอีเวนต์อันนี้ช่วงแรกๆนะยังไม่มีอีเวนต์อะไรมามากมายเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าแค่นี้ก็เยอะแหละจะเป็นอีเวนต์ของ Rising Battle นะครับที่เป็นตัวละครฟรีให้เก็บนะอย่างเช่นพวกเบเกโต้หรือโบลี่อย่างเงี้ยถ้าใครเป็นสายฟรีเพิ่งเริ่มเล่นก็มาเก็บใหม่ได้นะถือว่าเป็นตัวละครที่ใช้งานได้โอเคนะสำหรับเบเกโต้นะครับยังคงเก่งอยู่นะครับยังคงเป็นตัวสำคัญในทีมฟิวชั่นอยู่นะเป็นตัว buff สำคัญของทีมเลยนะเพราะว่ามัน buff ให้กับพวกเบจิโต้นะ Strike Attack ครับ แล้วก็มีพวก Super Scout Battle นี่ก็เป็นพวกเก็บแล้วได้ soul ของ Extreme มานะครับอันนี้ก็ฟาร์มได้นะฟาร์มพวก soul Extreme ไปนะฮะใช้ได้อยู่อันนี้นะจะเป็นพวก Future God Ki หรือว่า Future Force อันนี้ จะเลือกอันไหนก็ได้นะผมแนะนำให้เลือก God Ki น่าจะโอเคกว่าผมชอบ God Ki มากกว่า โอเค แล้วก็เป็นอะไรอีกอะ กิจกรรมใหม่นะครับจะเป็นโอเมก้าเชลลอนครับเป็นด่านนี้นะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเล่นแล้วได้1,000 เม็ดมั้งเล่นผ่านครบที่มันกำหนดนะครับจะได้เพชรมาใช่ไหมล่ะ จะเป็นพวกของรางวัลตามด่านอะไรเงี้ยแล้วพอเล่นครบด่านที่มันกำหนดก็จะได้เพชรมา น่าจะประมาณ1,000 เม็ดพันเพชรมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันผมยังไม่กล้าการันตีเท่าไหร่แต่ก็ประมาณนั้นแหละนะเล่นผ่านปุ๊บจะได้เพชรมา1,000นะครับ ก็ถือว่าเป็นเพชรจำนวนเพชรที่เยอะเหมือนกันนะ1 multi เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ Challenge Rush นะครับสำหรับ2ปีนะเล่นผ่านก็จะได้เพชรมานะครับด่านละ200เม็ดนะรวม Challenge ด้วยนะฮะก็คือเล่นผ่านทั้งด่านแล้วก็ผ่านทั้ง Challenge นะครับจะได้เพชรมา200เม็ดต่อ1ด่าน นะครับ ซึ่งถ้ารวมกันก็จะประมาณ1,000เม็ดนะครับนะฮะประมาณ1,000เม็ดพอดีมั้ง หรือเปล่า ช่างมันแล้วกัน <laughs> นั่นแหละนะเป็น Challenge Rush อันนี้นะครับก็ยากนะอันนี้ยากนะครับต้องมี step หน่อยด้วยแล้วก็มีแบบทีมดีๆด้วยนะฮะ equipment เก่งๆด้วยไม่งั้นไม่ผ่านนะบอกเลยนะต้องเล่นแบบใจเย็นๆด้วยอันนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยว น่าจะมีประมาณนี้แหละแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะเป็นใบ Avenger นะครับที่เป็น Avenger ใหม่นะฮะ อันนี้ก็สำหรับอีเวนต์นะประมาณนี้นะครับ Co-op Mode ก็เหมือนเดิมนะเป็นโคบูไคโอเคนนะครับ โอเคคราวนี้ไปดูตรง Exchange Shop บ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรมาให้แลกบ้างนี่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ นะฮะ ก็อันนี้เลยครับพระเอกของเราก็คือเหรียญ2ปีที่เราได้มานะครับจากอีเวนต์จาก mission หรือจากการ login อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเอามาแลกของรางวัลได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกของตกแต่งของชาร์ลอตที่เป็นพวกอะไรอ่ะกระดองเต่าหรือเสื้อที่คุณยังไม่เคยได้ที่คุณยังพลาดโอกาสที่จะได้ไปก็สามารถแลกใน ร้านค้านี้ได้นะครับเป็นพวกเสื้อของแต่งตัวของชาร์ลอตนั่นแหละนะฮะประมาณนี้ นะมีเสื้อเทนชินฮังลาดิสพิโกโลอะไรก็ว่าไปนะชุดโกคูชุดบาดักอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแจกไปรอบที่แล้วก็สามารถย้อนกลับมาแลกได้นะฮะ ก็ยังสามารถแลกตั๋ว skip หรือเหรียญหรืออะไรได้หมดเลยนะฮะอันนี้แล้วก็ยังสามารถแลกตั๋วที่เปิดกาชานั้นด้วยนะกาชาแจกฟรีอ่ะ ก็ใช้3เหรียญในการแลก10ตั๋วนะครับก็คือ1 multi พอดีอันนี้ ถ้าจริงๆก็ควรจะแลกตั๋วนะเพราะว่ามันก็คุ้มใช่ไหมถ้าใครดวงดีแล้วมันได้ตัวละครใหม่อะไรเงี้ยมันก็คุ้มอยู่แล้วอ่ะแต่ถ้าใครไม่ได้อะไรมากก็เก็บพวกของตกแต่งที่คุณยังไม่เคยได้มาก็ได้นะก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมล่ะเป็นของสะสมอย่างว่าก็ได้ นะประมาณนี้สำหรับของแรกของเหรียญ2ปีนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วก็เป็นนี่ Legend Anniversary แล้วก็ของบูมาที่เป็นนั่นเรียกว่าอะไรใบ Adventure นะครับที่เราไปเล่นมาด่านของ Gohan Future อะไรเงี้ยนะก็จะได้ใบมาใช่ไหมล่ะแล้วก็มาลง Adventure ไป แล้วก็สามารถแลกของรางวัลได้ตามนี้นะครับ มีตั๋วด้วยนะยังมีตั๋วอยู่อีก <laughs> นะมีตั๋วด้วยนะฮะอันนี้ ถือว่าโอเคนะมีตั๋วด้วยนะฮะ ก็เหมือนพวกของแลกจาก Adventure ปกติแหละมีตั๋วมีอะไรอย่างนี้นะครับมีโซตามสีต่างๆมีตั๋วสคริปต์ ตั๋วอะไรก็ว่านไป Energy ก็ว่านไปนะครับประมาณนี้ แล้วก็เป็นอันนี้นะครับอันนี้คืออันใหม่นะ Super Chrono Crystal นะฮะ อันเนี้ยจะเป็นแบบของเติมนะครับ ก็คือใช้3อันในการแลก LF ได้1ตัวนะครับ600 Z Power LF เลยนะซึ่งเป็นอะไรที่คุ้มมากแล้วใช้2อันในการ ได้ Multi Z Power 1,200 อ่ะซึ่งมันเยอะมากนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันคุ้มหรือเปล่าแต่น่าจะคุ้มแหละมั้ง แต่ว่ามันต้องเติมเยอะนะครับเพราะว่า ถ้าจะได้มาอันหนึ่งเนี่ยสำหรับ Super Chrono Crystal เนี่ยใช่ไหม ก็ต้องไปซื้อที่ช็อปนะครับไม่รู้มันมีวิธีได้อย่างอื่นอีกหรือเปล่านะสำหรับไอ้ Super Chrono Crystal อะไรของมันอะนะแต่คือเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือ ต้องซื้อเอานะครับอันนี้นะฮะ1,200 บาทได้มา1อันแล้วก็เพชรอีก 2,000 นะครับ ซึ่งคุณต้องเสียประมาณ 3,000 กว่าบาท นะถึงจะได้ LF 1ตัว คุ้มนะผมว่ามันคุ้มนะเว้ย 3,000 บาทที่มีสิทธิ์เลือก LF ได้เลยอะ เพราะบางคนเขาเปิดไป 3,000 หรือ 3,000 กว่าบาทในเงินจำนวนจริงอะไรเงี้ยบางคนเขายังไม่ได้ก็มีนะครับ มันก็คุ้มสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้แย่ ถ้าใครดูไม่ถึงจริงๆก็สามารถซื้อนี้มาแลกได้เลยแต่คือมันแพงอะแหละนะ ใครใจถึงก็จัดไปเลยใครสายเปย์นะอย่าไปยอมนะครับจัดไปเลย <laughs> นะแต่ก็คิดก่อนแล้วกันว่าจะเอาไงนะฮะแล้วแต่คนแล้วกันนะฮะนี่ผมก็ไม่มีทางแล้วนะเพราะว่าผมไม่เติมมากขนาดนั้นอยู่แล้ว โอเค ประมาณนี้สำหรับอีเวนต์หรือกาชาต่างๆนะครับ ก็มันจะมีอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอะไรนะ เป็นตั๋วอะไรสักอย่างนะครับเป็นตั๋วอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยเป็นตั๋วเนี่ย ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับตั๋วนี้มันไม่มีอะไรมาให้ผมมันไม่ขึ้นอะไรให้ผมทำเลยอะเป็น Change Time Ticket นะครับอันนี้ เหมือนจะเปิดแล้วได้เพชรหรืออะไรสักอย่างที่เป็นของรางวัลอะแบบเหมือนแบบสุ่มของรางวัลอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่เห็นในพวก คลิปโปรโมท2ปีอยู่ ซึ่งอันนี้มันยังไม่โผล่อะไรมาให้เราดูว่ามันเปิดแล้วมันได้อะไรอะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเปิดแล้วมันได้อะไรมันคือตั๋วอะไรยังไม่รู้เลยนะฮะ หรือมันมีแล้ววะผมลองมาดูใหม่ดิ มันมียังอ่ะ ก็ยังไม่มีนะเห็นไหมไม่มีอะไรมาให้แลกเลย ใช่ไหม มันคือเหรียญหรือมันคืออะไร <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ อันนี้ถ้าใครรู้บอกผมเลยนะผมจะได้มาทำคลิปแจ้งอีกรอบนึง <laughs> ผมจะได้แบบรู้อีกรอบนึงว่ามันคืออะไรนะฮะจะมีการ์ดใหม่อยู่นะครับที่ผมเห็นมานะ ลองดูสิมีการ์ดใหม่อะไรบ้าง มันจะเป็นการ์ดใหม่ที่ไม่ใช่แบบพวกตัวเซนไคอ่ะที่แบบว่าเราสามารถได้มาฟรีๆหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เป็นการ์ดใหม่อย่างนี้โอเค อ๋อ การ์ดใหม่นี้คือเราสามารถแลกได้ จาก Exchange Shop ที่เป็นตั๋วเอ้ยที่เป็นเหรียญนะครับอันไหนอันนี้ นี่ ใช้10เหรียญในการแลก การ์ดการต่อสู้ที่เป็นรูปของเทพเจ้ามังกรนะครับเชนลอนนะอันนี้ ผมว่าควรแลกนี้มานะ มันน่าสะสมใช่ไหมล่ะก็ควรจะแลกมาแหละนะบางทีก็ อาจจะแจกนานๆทีแจกเลยอย่างนี้ก็ได้นะก็อย่าลืมแลกมาละกันผมชอบนะไอ้การ์ดเชนลอนเนี่ยนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนี้เราเก็บเหรียญฟาร์มเหรียญไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้เองแหละนะฮะประมาณนี้ครับ ส่วน ไอ้การ์ดที่เป็นรูปโกคูกับชาร์ลอตต่อสู้กันเนี่ยผมไม่รู้มันได้มายังไงนะอาจจะได้ตามของรางวัลหรือกิจกรรมต่างๆค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันนะ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ลืมมี mission ด้วยนะเป็น mission ใหม่นะครับ ก็ สำหรับ mission นะครับ mission ของบูมาที่เป็น Avenger เนี่ยเราสามารถ ฟาร์มแล้วมันได้ตั๋วมาด้วยนะได้ตั๋วของกาชาใหม่นะครับทั้งตั๋วการันตีทั้งตั๋วเปิดธรรมดานะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงใช่ไหมมันก็ยังไงมันก็ต้องมาแจกอีกรอบหนึ่งอะสำหรับตั๋วการันตีเปิดตู้ใหม่นะครับ แต่มันต้องมาแจกรอบนึงเชื่อดิไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ต่างๆหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะแจกเป็น mission นะครับ รอชมกันได้แล้วกัน นะก็ ฟาร์มพยายามฟาร์มให้ครบนะสำหรับไอ้ mission Adventure นี้นะครับฟาร์มให้มันครบนะจะได้ของรางวัลมากมายเลยอันนี้นะฮะ ก็พยายามแล้วกันจะได้เป็นพวกตั๋วพวกเพชรอะไรเงี้ยก็คุ้มอยู่แล้วแหละนะครับขอแค่ขยันเข้ามา login เข้ามาฟาร์มก็พอแล้วนะไม่ต้องทำอะไรมากหรอก นะครับแล้วก็นี้นะครับเป็น กิจกรรม2ปี Special Mission นะครับก็ได้ตั๋วเหมือนกันใช่ไหมเป็นตั๋วด้วยตั๋วการันตีด้วยนะ แล้วก็ตั๋ว Change Time หรือไม่รู้เนี่ยผมไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างเนี่ยไอตั๋ว Change Time เนี่ย <laughs> ถ้าใครรู้นะบอกเลยนะอันนี้ผมไม่รู้จริงนะฮะ มันจะเป็นตั๋วแบบธรรมดาแล้วก็ตั๋วแบบไอ้นั่นตั๋วแบบสีดำ สำหรับตั๋ว Change Time นะครับมันมีอยู่2ตั๋ว ซึ่งไม่รู้มันทำอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างนะครับอันนี้ โอเคก็ประมาณนี้สำหรับ mission นะครับ แล้วก็ mission ของโอเมก้าชลอนอันนี้ จะได้เพชรมา 1,000 เม็ดอย่างที่บอกใช่ไหม1,000 เม็ดจริงๆด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ1,000 เม็ดนะพอดีเป๊ะเลย โอเคมาเราคุยกันมากพอแล้วไป ได้เวลาเปิดกาชาในตำนานนะครับ <laughs> จะได้ไหม ไม่รู้นะครับ อันนี้ อย่างที่บอกครับผมจะเปิดกาชาของ LR เอ้ย LF เบจิโต้ที่เป็นตู้ของโกคู4 Full Power นะครับ เพราะว่าผมอยากได้โกคู4แล้วก็โอเมก้าเชลลอนแล้วก็พวกเบจิโต้หรือว่า LF โกคูเบจิโต้อะไรอย่างงี้นะฮะอยากได้หมดเลยทุกตัวที่อยู่ในเนี้ย นะที่เป็นหน้าตู้จะได้หมดเลยเราบ่นมามากพอแล้วนะครับไป ลุยเลย100เม็ดแรกครับ3ตัวนะครับได้ตั๋วมา1ใบ โอเคไม่มีดาวน์โหลด Data เลยแสดงว่าไม่ได้ตัวใหม่นะครับ ทำใจไว้เลย ข้ามนะครับ <laughs> ฮีโร่นะฮะฮีโร่3ตัวไม่เป็นไรมัน100เม็ดแรกอยู่แล้วยังไม่มีอะไรมากให้เราลุ้นเท่าไหร่ ไปต่อครับผมอันนี้กี่ตัวเอ่ย5ตัวนะฮะEX ขึ้นไปนะครับมาดูกัน ไม่มีดาวน์โหลด Data อีกแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร แต่ท้องฟ้าสีฟ้าอย่างนั้นเหรอ จะได้ตัวอะไรหรือเปล่านี่ ผมไม่รู้ว่าท้องฟ้าสีฟ้ามันช่วยอะไรนะครับ มันการันตีตัวใหม่หรือมันการันตี SP หรือมันไม่การันตีอะไรเลย หรือเป็นแค่ฉากหลังเฉยๆ ผมไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ โอเค เหมือนจะเป็นพวกแค่ฉากหลังเฉยๆหรือเปล่านี่ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็น Extreme ล้วนแหละผมว่าไม่น่ารอดละจริง โอเค โอเคประมาณนี้นะครับ Extreme ล้วนจริงๆ โอเค นะมัน step ที่2ก็คงไม่รอดนะฮะไปต่อครับผม เรารีเบรกก่อนโอ้โหเซลจูเนียร์เราไป7ดาวแดงเรียบร้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนึงก็คือ น่าจะเป็นเหรียญทองนะ <laughs> น่าจะกลายเป็นเหรียญทองนะเซลจูเนียร์น่าจะไม่ได้กลายเป็นโซแล้วนะ โอเค มา step 3ผม700เมตรนะครับ10ตัวจัดไปอย่ายอมแพ้นะฮะ เปิดไปเรื่อยๆ downloading โอเค downloading นะครับ แสดงว่าได้ตัวใหม่ หรือเปล่า คือผมไม่รู้ว่ามันจะได้ตัวใหม่หรือเปล่าเพราะว่าผมเปิดกาชาที่มันแจก1ฟรีอ่ะ กาชาฟรีที่แจกวันละ1ครั้งนะครับ ผมก็ได้ downloading เหมือนกัน ซึ่งก็ได้จะเป็นตัวละครของเบต้าก็อดที่มันเป็นตัวละครเก่าแล้ว อันนี้ไม่รู้ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะแต่คือ ไม่รู้เหมือนกันว่ะมาดูพร้อมกันนะครับ โอเค ฉากหลังเป็นน้ำแข็งแล้วก็เมฆสีทองลอยมานะครับ ตุยท้องไปโอเค โอเค มันเริ่มมาแล้วนะลางสังหรณ์ในการได้ SP น่า จะใช่แล้วแหละ หรือไม่ใช่เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย What the fuck What the fuck แอนิเมชันใหม่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเบจิโต้บูเหรอ เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรอะไรอะไร มันหมายความว่ายังไงเนี่ยฮะฮัลโหล อะไร อะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เดี๋ยว อุ้ย ฮีโร่ตัวใหม่โอเค โอ้โห เดี๋ยว แอนิเมชันอย่างนี้มัน เดี๋ยวก่อน โอ้ยกูได้เบจิโต้ LF สักทีกูหามันเป็นปีเพื่อนเอ้ยเป็นปีจริงๆ เป็นปีจริงๆมึงมาหากูแล้วโอเค คุ้ม ไม่ได้เบจิโต้บูไม่เป็นไรคุ้มแล้วคุ้มสัตว์ เป็นการันตี LF เหรอแอนิเมชันเมื่อกี้ ใช่ไหมเหมือนจะใช่นะครับเพราะว่าแอนิเมชันมันดูหรูหรามากเลย โอ้โหผมนึกว่าผมจะได้เบจิโต้บูแล้วเมื่อกี้ แต่ไม่เป็นไรนะฮะเบจิโต้ LF ผมยังคงเอาอยู่เหมือนเดิมนะผมตามหาเป็นปีแล้วตัวเนี้ย ไม่รู้จะหามันยังไงแล้ว หามันมาโคตรนานได้แล้วเว้ย โอเคเบจิโต้ LF กูมาแล้วโอ้ยชื่นใจ ชื่นใจ กูหามึงเป็นปีเพื่อน แล้วในที่สุด2ปีมันก็มา แล้วเดี๋ยวไอ้เบจิโต้บูกูก็จะตามหามันเป็นปีเหมือนกันแล้วจะไปได้ตอน3ปีใช่ไหม โอเคผมได้แล้ว พอใจพอใจจัดเลย อูแต่ตอนได้แอนิเมชันใหม่นี่ผมตกใจจริงคือแบบว้าวมากผมไม่เคยเห็นนะบอกไว้ก่อน เป็นแอนิเมชันที่แบบแม่งยืดยาวมากแล้วแม่งแบบมันแบบตื่นเต้นอ่ะ คืออะไรอยู่ๆโบลี่แม่งโผล่มาเฉยกูก็งงดิครับ โอเคนะ รอบนี้เหมือนจะไม่ได้ตัวใหม่ใช่ไหม โอเคต่อยท้องไป แต่เมื่อกี้มันขึ้นดาวน์โหลด Data เอ้ย บอลเกงกิอย่างนั้นเหรอ SP การันตีบอกเลยมาดูกันตัวอะไร จะได้ตัวอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้มันขึ้นดาวน์โหลด Data แล้วผมไม่ทันดูนะผมจำไม่ได้โอเคตัวแรกเลยเหรอ เป็น17 ฟิวชั่นนะครับ โอเคไม่เป็นไรได้อยู่นะฮะ โอเค น่าจะหมดแล้วใช่ไหม โอ้โหแต่ ตอนได้แอนิเมชัน LF นี่ผมโคตรตกใจ <laughs> คือแบบแม่งสุดยอดเอ้ยมาอีกเหรอ โอ้โหแม่งมาพร้อมกันเลยคู่นี้นะมาพร้อมกันเลยแม่ง น่าจะหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วแหละผมว่า โอ้ย ตกใจหมด ได้ถือว่าคุ้มนะกาชานี้ผมสำหรับผมถือว่าคุ้มนะครับโอเค สำหรับผมถือว่าคุ้มมากเลยอ่ะได้ LF มาถือว่าคุ้มแล้วจริง โอเค แต่มันยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังพอมีลุ้นกับไอตัว5ใบที่มันการันตีนะครับการันตี sparking มาดูกันว่า รอบนี้ผมจะได้ตัวอะไรหรือเปล่าที่เป็นกาชาของ การันตีนะครับ ไม่ดิผมเปิดไอ้นี่ก่อนแล้วกันนะเปิดไอ้ตู้นี้ก่อนแล้วกันอีก400เมตรก็ครบ2 step พอดีนะเดี๋ยวค่อยมาเปิดไอ้ตู้นั้น <laughs> ขอลีลาก่อนเปิดให้แม่งหมดไปเลยนะเหลืออยู่26เมตรนี่แหละนะฮะ โอเค ข้ามนะไม่น่ามีอะไรนะฮะ เปิดไปเอา step ไปก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องมาเปิดใหม่อีกแล้วนะครับเปิดใหม่อยู่แล้วนะ เพราะว่า step มันก็ การันตีอยู่แล้วอ่ะมันต้องมาเปิดใหม่ครบ5 step อยู่แล้วอ่ะครบ4 step อยู่แล้ว โอเคไม่มี downloading อะไรใช่ไหม แสดงว่าไม่น่าได้ตัวอะไรใหม่แล้วแหละผมว่า โอเค ข้ามนะครับ โอ้ยตกใจหมดโอเคไม่เป็นไร มา คราวนี้ก็ไปนะครับ เราไปเปิดไอตั๋ว5ใบกันดีกว่า ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ตัวอะไรนะอันนี้มาดูกันนะครับ จะเป็น LF Goku ตัวเก่าก็ได้ LF Vegito Blue ตัวใหม่ก็ได้หรือ LF Vegito ตัวที่ผมเพิ่งได้ก็ได้ปลดดาวก็ได้นะครับ หรือจะเป็น Goku 4 หรือ Omega Shenron ได้หมดเลย ขอภายใน5ตัวนั้นน่ะตัวอะไรก็ได้นะฮะ โอเคมา ผมจะไม่ดู rate แล้วกันผมขี้เกียจดู rate แล้วแหละนะช่างมันนะฮะ มา ชึบ ผมจะปิดตาผมจะไม่ดูว่ามันจะขึ้น downloading หรือเปล่านะฮะแต่ว่าท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะขึ้นหรือเปล่าโอเคมา1 2 3ปิดตา <laughs> ได้วะ ทำไมกูต้องมาทำอะไรอย่างนี้เนี่ยโอเคมา แอนิเมชันจะเป็นยังไงมาดูกันนะฮะชึบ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 บาดักไหม ไม่ใช่ครับต่อยท้องธรรมดา นี่มันแอนิเมชันธรรมดาเนี่ย แอนิเมชันธรรมดาอย่างนั้นเหรอ โอกาสได้ LF ผมว่ามันน้อยลงไปแล้วนะ แต่ยังมีโอกาสหวังอยู่นะครับ มันยังการันตีอะไรไม่ได้อยู่แล้วอ่ะพวกแอนิเมชันอ่ะ มา ขอเหอะชึบ จาเนมบ้าโอ้โห แม่งตัวนี้ผมปลดมาหลายดาวแล้ว7ดาวเรียบร้อยนะฮะ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยก็ปลดดาวไปแล้วกันนะ นึกว่าจะได้ตัวใหม่ซะแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร นะถึงงั้นก็ถือว่าคุ้มอ่ะผมสำหรับผมนะแล้วเอบิโตมาโอเคแล้วพอใจแล้ว นะ ก็โอเคคลิปนี้ก็จบลงไปอย่าง พอใจนะสวยงามนะครับโอเค ก็ไงเดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันอาจจะเป็นคลิปพวกเปิดกาชารอบหนึ่งเวลาผมมีเพชรพอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำคลิปสำหรับ Legend อะไรต่อไปนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับนะครับขอให้โชคดีกับกิจกรรม2ปีนะใครที่อยากได้เวโตบูก็ขอให้ได้จริงๆนะขอให้ได้จริงๆนะก็โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบาย